มื้อนี้มาตักผลไม้เก็บบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องก็เลยแวะมาเบิ่งป่าที่อยู่ใกล้ๆจ้ะ มีแต่เห็ดเบี้ยพี่น้องเต็มอยู่ กำลังสิกลับบ้านจ้ะนี่นะรถมาฮับแล้ว ก็เลยขอเพิ่นแวะเข้ามาเบิ่งได้หรอก เพราะว่า ป่านี้เราเคยมาเก็บมันอลังไหม เห็ดผึ้งอลังอลัง อีกดอกหนึ่ง โอ้ยฟ้าว อันคนขับรถกระทะ เพิ่นท้าอย่างนอกป่า นี่จ้ะ ว่าป่ามันอยู่ติดถนนใกล้ๆป่านี้มันมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะใหญ่ๆนะพี่น้อง ก็เลยอยากมาเบิ่งอ๋อนั่นๆๆอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะนี่จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะ นี่ ปาดเบิ่งเนี่ย บ่ได้เอามีดมานำเด้พี่น้อง เห็ดผิดก็หลายหลาย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ขึ้นหลาแล้วจ้ะ อันนี้บ่รู้ว่าได้บ่เนาะได้บ่เนาะ โอ้ยขึ้นหลาพี่น้อง อุ้ย <laughs> เอาห่อเสื้อเอา มันล้น เบิ่งดงเห็ดพิษจ้ะ อู้สุดยอด เห็ดพิษสวยงาม นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าดอ้วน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  เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อจ้ะโอ้ย นี่จ้ารายได้เฮานะพี่น้อง เข้ามาแอบแวบมา รถให้รถจอดทับ นั่นๆๆรถจอดอยู่หั่นจ้ะ เบิ่งพี่น้องโพดโผบักโมบักเต เฮ็ดผิดไหม โพดแล้วโพดแล้วโพด โพดพออีหลีพูด แม่นไปเบิดพูดนะ โอ้โอ้ น่ากลัว อ้วนอ้วน ค่ะกลับบ้านจ้ากลับบ้าน นี่จ้าทุกคน <laughs> เมื่อนี้ไปเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ยจ้ะ มีลูกค้าสั่ง อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดอยู่บลูเบอร์รี่ได้น้อยเพราะว่ามันบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ มันแตกมันอันนี้แล้ว <laughs> พอได้ มีแหงใจย่น ได้แวะเก็บเห็ด ดูจะปีเลยเนี่ยอ้วนอ้วน นี่ค่ะทำความสะอาดเสร็จแล้วบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ได้2กล่องพี่น้องแต่ว่าลูกค้า ต้องไปหาตืมอีก ครึ่งกล่องจ้ะมื้ออื่นไปหา เพิ่มให้เพิ่น เดี๋ยวไปหาเพิ่มให้เพิ่นใหม่ รายได้มื้อนี้จ้าได้2อย่างเลย
Speed changes.